เอาสวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบนึงครับ วันนี้ก็อยู่กับอั๋นรถไถซิ่งครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการไถนารับจ้างนะครับ ลักษณะการไถนานะครับ จริงๆมันมีอยู่สองแบบใหญ่ๆนะครับ ที่นิยมใช้กันนะครับ ก็คือแบบไถจากตรงกลางออกข้างนอก แล้วก็ไถจากข้างนอกเข้าตรงกลาง แบบแรกนะครับ ไถจากตรงกลางออกข้างนอกเหมือนที่ผมกำลังจะทำนะครับ ก็คือมันเป็นการไถกลบเข้าข้างใน เพื่อที่จะให้ตรงกลางไม่มีร่องนะครับ ส่วนแบบหลังก็คือไถจากข้างนอกเข้าข้างใน อันนั้นจะมีร่องตรงกลางนะครับ แล้วมันต่างกันยังไง แล้วเราควรจะใช้วิธีการไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ อ่า อันดับแรกนะครับ เราต้องดูลักษณะพื้นที่ก่อนนะครับ เช่น หลังจากเกี่ยวข้าวเผาฟางอะไรเสร็จเนี่ย ลักษณะพื้นที่นานะครับ มันเป็นยังไงนะครับ คือถ้าเราดูแล้วตรงกลางมันมีรอย มันมีร่อง มีรอยบุบตรงกลาง นั่นหมายความว่าก่อน เอ่อ ช่วงที่เขาหว่านข้าวนะครับ เขาอาจจะเอาโรตารี่ปั่นเอาเลย แล้วก็ไถ ไถออกข้างนอกไว้ คือให้มันมีร่องกลาง แล้วโรตารี่ปั่น มันก็ยังจะเหลือร่องอยู่นะครับ อันนั้นน่ะ ถ้าเราไปไถ สายอีสานเรียก เอ่อ ไถหุดนะครับ ไถหุดหรือว่าไถดะนะครับ ถ้าเราไปไถดะอย่างเงี้ย ก็ให้เราไถ ไถจากข้างในออกข้างนอก คือให้มันกลบร่องกลางไปนะครับ แต่ถ้าดูแล้ว ดูแล้วพื้นที่มัน พื้นที่มันเสมอนะ ไอ้ที่มีหญ้าเขียวๆนะครับ ไม่ใช่อย่างนี้นะ พื้นที่มันเสมอนะครับ ก็นิยมไถจากข้างนอกเข้าข้างในเพื่อให้มันมีร่องกลางนะครับ ทีนี้พอมันมีร่องกลางปุ๊บเนี่ย ตอนหว่านข้าวเขาจะมาไถอีกทีนึง ก็คือไถจากข้างในออกข้างนอกเพื่อให้มันกลบร่องกลางไปนะครับ พอ พอจะเห็นภาพนะครับ ตอนนี้ผมมาไถรอบที่สองนะครับ นี่เป็นนาตัวเองนะครับ ก็คือรอบแรกผมไถจากข้างนอกเข้าข้างใน มันจะมีร่องกลาง ตอนนี้ผมจะไถจากข้างในออกข้างนอกเพื่อให้มันกลบร่องกลางกลางนะครับ โดยหลักแล้วนะครับ มันต้องไถสลับกันสองแบบสลับกันนะครับ ถ้าไถแบบที่หนึ่งต้องไถแบบที่สอง ไถแบบที่สองต้องสลับไปแบบที่หนึ่งนะครับ ถ้าไม่งั้นเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าไถซ้ำวิธีเดิมก็คือไถจากข้างนอกเข้าข้างในมีร่องกลาง ไถแบบนี้สองครั้ง ร่องกลางลึกนู่นนะครับ เท่าหัวเข่านู่นแหละครับ มันก็ทำให้นาเสียขี้เหร่นะครับ หรือไถจากข้างในออกข้างนอกสองรอบเกิดอะไรขึ้นครับ ร่องกลางนะครับ เอามันมาเสียบได้เลยนะครับ ถ้าปรับฐานไม่ดีก็เป็นร่องแน่นอนนะครับ แต่ แต่พื้นที่โดยรอบมันก็ไม่เป็นไร แล้วก็ขอบมันจะลึกมากๆนะครับ ก็แนะนำกันอย่างนี้นะครับ โอเค พูดมายาวเลย ทีนี้นะครับ เวลาไถนาจ้างเนี่ย ความพิถีพิถันนะครับ มันอยู่ที่มุมนะครับ มุมคันนาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ สมัยผม ไปไถนาจ้างที่อำเภอสำโรงทาบนะครับ ต้องบอกใช้คำว่าสมัยนะครับ เขาซีเรียสมากๆนะครับ มุมนี่เราต้องเก็บให้หมดนะครับ แต่ตอนนี้ผมไถนาตัวเองผมจะไม่เก็บนะครับ การเก็บมุมนะครับ ข้อดีคืออะไร การเก็บมุมนี้ไม่ใช่ไปเดินเก็บนะครับ <laughs> การเก็บมุมข้อดีคือมุมมันจะหมดหญ้าตรงมุมเนี่ยเขียวๆเนี่ยมันจะหมดนะครับ มันก็ไม่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่คนเก็บนะครับ แต่ข้อเสียมันคือมันจะทำให้ดินเทไปที่ มุม แล้วก็มันจะมีมุมที่มันเป็นส่วนลึก มุมมันจะลึกมันจะตื้นนะครับ มุมมันจะไม่เสมอกัน แล้วมุมมันจะลึก ลึก ลึก ลึกฝั่งที่เราไถแล้วฝั่งที่มันผานมันโยนดินไปเนี่ยมันจะสูงนะครับ ก็ทำให้นาขี้เหร่นะครับ วิธีการแก้ก็คือ ถ้าเราเห็นแล้วมันไม่สวยก็เวลาเราถอยรอบสุดท้ายเราผานดันหน้าตักแล้วก็ถมลงแค่นั้นนะครับ สังเกตดูว่าถ้านาไหนจ้างรถไถนาบ่อยๆนะครับ มุมมุมจะลึกนะครับ มุมจะเสีย ก็ ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ให้เขา เอาผานตักแค่ทีเดียวนะครับ แล้วก็ปล่อยลงแล้วก็สวยแล้วนะครับ โอเค พูดนอกเรื่องไปไกลอีกแล้วนะครับ ก็ การไถนาจ้างคือต้องเก็บมุมนะครับ มุมนี่ มุมนี่เราซีเรียสนะครับ เก็บมุม เสร็จปุ๊บ ก็ไถไถปกติ แล้วก็หัวงานหรือหัวสนนะครับ การเก็บหัวงานก็ ทำได้หลายวิธีนะครับ จริงๆถ้าถ้าไถเข้าแบบนี้นี่ เราสามารถที่จะวนรถ ตึมบึมบึมวนรถเหมือนปั่นดินครับ ยกแค่รอบนี้รอบหน้ามาวนวางไปสุดหัวงาน ยกวน จะเสร็จเร็ว เดี๋ยวผมทำไง เดี๋ยวผมทำให้ดู แต่ สามรอบสุดท้ายเราต้องถอยมาให้มันถึงคันนานะครับ ถอยมา เพื่อที่จะให้หัวรถ เพื่อที่ให้ตัวรถมันสุด โอ้ย บอกไม่ถูกครับ อธิบายไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันทำยังไงนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เดี๋ยว ผมจะ ถ่ายตอน เก็บ เก็บมุมคันนา เก็บมุมนาให้ดู แล้วก็ตอน รอบสุดท้ายนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าไถนาตัวเองเราอาจจะไม่ซีเรียสจุดนี้นะครับ แต่ไถนาจ้างซีเรียสแน่นอนนะครับ เดี๋ยว หาที่ตั้งกล้องก่อน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ ไถให้ดูสักหน่อยนะครับ เอาละ ได้แล้วครับ ดูแค่เก็บมุมหัวงานพอนะครับ ตั้งโทรศัพท์ยากสมน้ำหน้าตัวเองนะ ไม่เอาขาตั้งกล้องมา เอา เอาละครับ ก็ เก็บมุมนะครับ สองขี้หนึ่งสองเห็นไหมว่า มันจะพอดีรถเราหัวมาเสียบเดินถึงนี่ ก็จบนะครับแล้วก็ดึงไปนี่ก็จบนะครับ ก็เดี๋ยว เทคนิคมันมีเยอะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่พอดีผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับตอนนี้ผานผมต้องปรับใหม่ด้วยเพราะว่า ไม่รู้ว่ามันเป็นอีท่าไหนไถไม่ดีนะครับ เออ ผมรู้แล้ว สำหรับท่านที่เคยถามผมว่า มีใครถามไหมวะเออไม่รู้เหมือนกันนะครับ สามสิบหกนะครับกับสี่สิบเจ็ด สี่สิบห้าเนี่ย มันต่างกันยังไงเอาจริงนะ ผมเปรียบเทียบก่อนเลยคลิปนี้นะครับพูดเยอะหน่อย ผมขอเปรียบเทียบก่อนเลยว่า สามสิบหกกับสี่สิบห้ามันต่างกันยังไงสี่สิบห้าแรงเยอะกว่าครับสามสิบหกแรงมากกว่าแต่สามสิบหกได้เกียร์ synchro shuttle ครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังเดินหน้าถอยหลังได้ไวมาก อันนี้ดีครับแต่ เกียร์ทำงานมันคือเกียร์สอง high หรือเกียร์หกเนี่ยมันไม่ไวเท่าสี่สิบห้านะครับ อึดอัดมากสี่สิบห้า น่าจะขับมันกว่านะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ามันไม่สะดวกที่จะถ่ายนะครับก็ ฟังที่ผมพูดมาไล่ยาวน่าจะเข้าพอเข้าใจเดี๋ยว เทคนิควิธีการครั้งหน้านะครับผมจะ มา ถ่ายให้ดูใหม่นะครับ วันนี้ไม่ได้ขาตั้งกล้องมาลำบากจริงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอั๋นรถไถซิ่งสวัสดีครับ